สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมาครับผมวันนี้ เฮ้ย ไม่มา <laughs> มอไซค์ไม่มาวันนี้ไม่รู้ทำไม รอแป๊บนึงยังไม่มาเดิมครับไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็มาทำเมนูปลาทอดขมิ้นนะครับ มาดูครับ ง่ายมากผมบอกเลย ปลาทอดขมิ้นเนี่ย มันเป็นอาหารแบบ ถ้าเราจะกินใช่ไหมเราต้องไปตามร้านอาหารข้าวแกงใต้ตอนเช้าๆเขาใช้พวกปลาทรายปลาแดงใช่ไหมแต่วันนี้ผมมาทำเลยปลาทับทิมเลยตัวใหญ่อยากกินเนื้อมันเนี่ย ส่วนผสมก็นี่ครับ มีขมิ้นนะ ตะไคร้กระเทียม นะครับ นี่ขมิ้นนี่ตำแล้ว ง่ายมากผมบอกเลยเมนูนี้ ไม่เจอกันนานนะครับ <laughs> ป่วย <laughs> ป่วยแป๊บเดียวแม่งมีร้านเลียนแบบเลยเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาครับมาดูวิธีการบั้งให้กรอบนะง่ายๆเลย นี่นะเราจะบั้งเป็นตารางนะครับ ดูนะ อันนี้นะตามลายมัน คุณบั้งเฉียงก่อน นะครับ ประมาณสักสองนิ้ว นะ นิ้วมือไม่เอานะเว้ย <laughs> นะครับ ประมาณนี้ นะครับบั้งไปก่อน รอบหนึ่งนะ ถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันจะหนานุ่มนะ มันจะไม่กรอบ แต่ถ้าจะไม่กรอบคุณก็ เขาเรียกว่าทะแยงมันนิดนึงทะแยงอีกรอบนึงนะครับ มา มาดูเลย นี่ครับ ดูนะทะแยงมันอย่างนี้ ทีเนี้ยเขาเรียกว่าตัวของปลาเนี่ย มันจะมี จะมีช่องเยอะนะครับ ให้ให้น้ำมันมันเข้าไปนะ มันก็จะกรอบทั้งชิ้นเลยแหละ เนี่ยคุณดูนะ พอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะเข้าไปตรงนี้มันก็จะกรอบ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 หมดเลยทีเนี้ยคุณจะกินอร่อยเลยแหละ นี่นะบ้างงี้นะอร่อยแน่นอนผมบอกเลย มาครับ เฮ้ยมาแล้วมอไซค์มาแล้ว <laughs> นี่ครับ ปลานะไม่ต้องปลาเราสดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องหมักเยอะโรยเกลือพอ โรยเกลือพอนะครับยังไงเราก็กินกับซีฟู้ดอยู่แล้วนะแล้วก็มีกระเทียมเจียวเอ้ยเขาเรียกว่ากระเทียมกับขมิ้นนะโอ้โหอร่อยมากเลย แล้วก็หมักเกลือไปครับเบาๆเบาบางๆพอนะครับ โอเคเสร็จแล้วขมิ้น ขมิ้นนี่ผมไปตำมาแล้วนะ มาเอามาทาปลาเลยครับ ไปอย่างเร็ว ไม่เจอกันนานนะโอ้โหเอาเมนูแบบว่า กึ่งกับข้าวกึ่งกับแกล้มซะหน่อย ถ้าคนใต้เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ปลาทอดขมิ้นเนี่ยง่ายๆเลยอันนี้สมมตินี่ร้อยกรัมใช่ไหมอันนี้ห้าสิบห้าสิบอย่างเงี้ยคุณเอาไปปั่นรวมกันนะหรือไปตำก็ได้นะเดี๋ยวมันโรยมันทอดกระเทียมเจียวตอนหลังเดี๋ยวมาดูครับอ่ะเฮ้ยไปปั่นมาครับปลานะทอดนะ ผมไม่รู้นะเขามีเทคนิคกันเต็มเลยนะผมเห็นนะ บางคนก็ใส่อะไรใส่เกลือมั่งใส่ส้มสายชูมั่งนะครับ ผมว่าการทอดปลาเนี่ยอย่างเดียวเลยน้ำมันต้องร้อน แค่นั้นแหละครับไม่ติดแน่นอน ทำไงไม่ให้ติดกระทะใช่ไหมครับ <laughs> ทอดในหม้อเว้ยพวกเก่าเล่นเข้าไป <laughs> พวกเก่าไม่เล่นนะครับน้ำมันต้องร้อนแค่นั้นครับ น้ำมันร้อนทำไงเวลาเช็คนะครับก็ลองเอานิ้วจุ่มดู <laughs> ไม่ดีไม่ดี ถ้าเกิดให้ดีก็คือเอาตะเกียบจิ้มแล้วครับมีฟองมันก็จะร้อนแล้วครับดำๆเอ้ยนี่ไม่ใช่น้ำมันดำนะครับผมบอกเลยกระทะมันดำนะเดี๋ยวดูใส่ปลาไปปุ๊บ ไม่เห็นปลาเลย <laughs> ไม่ใช่ ดูครับน้ำมันนะเอาให้ร้อนสุดๆนะครับ ลงไปร้อนก่อนให้มันฟูเสร็จแล้วค่อยเบาไฟได้ไม่เป็นไร เห็นเวลาทอดตามบ้านที่ที่ติดกระทะกันใช่ไหมเขาใส่น้ำมันน้อยด้วยส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ไฟไม่ค่อยแรงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ทอดไฟต้องปัดไฟแรงๆหน่อยนะ มาผมว่าได้แล้ว มันก็ลงไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะฟูเลยแหละ หมดแล้วน้ำมันหมดแล้ว <laughs> น้ำมันเยอะไป <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> โคตรเลียวเลย <laughs> ปลาตัวใหญ่ไปหน่อย แล้วเราลงไปปุ๊บเรารอแป๊บหนึ่งนะครับให้ปลาเซ็ตตัว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบกลับมัน กระทะมันเล็กไปหน่อย ปลาก็ตัวย้ายใหญ่ ทอดปลาตัวนึงน้ำมันหายไปครึ่งหม้อ <laughs> โคตรเลียวเลยนี่ครับเห็นป่ะไม่มีติดนะครับ แล้วก็ทอดไปเลย ทีนี้เราปลามันไม่ติดแล้วฟูแล้วเราก็ประมาณไฟกลางไปเรื่อยๆครับ นี้มันก็จะกรอบมันเองนะครับ พอมันได้แล้วนะคุณก็เร่งไฟหน่อยครับก่อนขึ้นนะครับเหมือนเดิม จะกรอบทั้งชิ้นเลยแหละคุณดิ กรอบแบบทุกอนูอ่ะ เนี่ยครับเร่งไฟสักห้าวินะเหมือนเดิม แป๊บเดียวเสร็จเมนูนี้ครับ ปั๊บโอ้โหดูความกรอบ กรอบไปทุกอนูนะครับผมบอกเลย สีไม่สวยหน่อยนะครับเพราะอะไรครับน้ำมันเก่า <laughs> ชัดเลย นะครับเดี๋ยวเราทอดกระเทียมดีกว่า นี่เราก็ไปมาตำมาหยาบๆนะเมื่อกี้นะกระเทียมใช่ไหมตะไคร้ขมิ้นนะครับปรุงรสนิดนึงนะครับรสชาติอยู่ตรงนี้นะเยอะ แล้วใส่เกลือนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะ ครับแล้วก็แน่นอนครับใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> เหมือนเดิมวันนี้ใส่รสดีนะชูรสไม่ต้องใส่ครับเมนูนี้ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับโรยทั่วๆเฉยๆนะครับ ประมาณนี้พอให้มันทั่วๆนะมีรสชาติหน่อย นะครับตัวนี้ ใส่แป้งทอดกรอบนิดนึง นะครับไม่ต้องเยอะนะเพราะว่ามันแห้งๆอยู่แล้วนะครับแค่นี้แหละ นะครับแล้วก็ทอดได้เลยนะ เนี่ยโรยๆทั่วๆนะอร่อยมากตัวนี้นะความอร่อยของปลาทอดขมิ้นนะผมว่าอยู่เนี้ยกระเทียมนี่แหละ นะครับ ไปครับ อ่า ค่อยๆทอดไปนะ มาครับเดี๋ยวมาดูกัน มาครับดูครับเนี่ยครับแป๊บเดียวนะเหลืองสวย ดูครับโอ้โหดูดิ น่ากินมาก ผมบอกเลยว่าทอดแป๊บเดียวเองนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากคุณต้องสังเกตนะอย่าให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอย่าให้มันไหม้เกินไปนะ กระเทียมเนี่ยพอใกล้ได้ปุ๊บเอาขึ้นเลยนะครับ เมื่อกี้น้ำมันร้อน นะครับมา ดูดิ โอ้โหเป็นไง เหลืองอร่ามสวยงามหอมฉุยนะครับ ไปครับจัดจานกันดีกว่า โอ้โหเป็นไง ความจริงคุณเอาคีบออกอะไรนะคีบเครื่องพวกนี้คุณไม่ต้องเก็บไว้นะ <laughs> แต่ผมบอกเลยผมพวกนี้กินได้หมดนะถ้ากับแก้มอะถ้ากับกรอบนี่โหฟินเลย มาดูครับความอร่อยมันอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ตรงขมิ้นตรงกระเทียมเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยสุดๆชิมดูเปล่าก่อน น้ำลายไหล หืม เค็มๆหอมๆไม่กินตะไคร้กินขมิ้นกินกระเทียม คลุกข้าวกินก็อร่อยแล้วอันเนี้ยจริงมามาดูปลากัน ก็กรอบหรือเปล่า บอกเลย เราบั้งไว้อย่างเงี้ยอุ้ยหกหมดกูไม่ต้องแดก <laughs> เราบั้งไว้อย่างงี้นะกรอบมากผมบอกเลย นี่ครับ นี่นะ เอากระเทียมมาครับกระเทียมมันเยอะ นี่เลย หืม เทียมซีฟู้ดนิดนึง สุดบอกเลยสุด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 ๆไม่มีแต่มีแต่ปลานะครับ ไปครับบ้านๆครับวันนี้ ง่ายมาก แต่อร่อยมากเหมือนกัน คิดถึงตอนไหนรู้ไหมแบบ เวลาไปกินข้าวตอนเช้าๆอะไรเงี้ยร้านข้าวแกงปักใต้เงี้ยอย่างนี้เลย ปลากรอบมาก นะครับ กรอบนอกข้างในยังนุ่มๆอยู่นะ กินอีกกินอีกโหปลานะมันต้องกินแบบ กินกับข้าวนะ กินกับแกล้มก็ได้นะ <laughs> ที่ทีเด็ดเลยนี่คือกระเทียมนะผมบอกเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะหน่อย นี่นะดึกๆหน่อยนะง่ายมากเลยนะ ใครบอกว่ายากนะกับข้าว มีเครื่องปรุงกี่อย่างเองเมื่อกี้คุณดูอะ เครื่องปรุงมีแค่สองอย่างเองนะไปครับ เครื่องปรุงสองอย่างก็ฟินได้ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆอีกหนึ่งเมนูนะที่ผมบอกเลย คุณไปซื้อปลาเลยตัวร้อยกว่าบาทขมิ้นกระเทียมตะไคร้ จบเลย แซ่บมากผมบอกเลย เฮ้ยนะ ของอร่อยๆอย่างนี้มันก็ต้องกินคู่กับ เก๊กฮวยเย็นๆ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> เพื่อนๆเริ่มทวงถามแล้วมีคนมาเม้นกุ๊กหาย <laughs> ดูดูมือดิเนี่ยเวลาเราทำขมิ้นมือเป็นอย่างนี้นะไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปล้างนะครับ แม่เหลืองเหมือนอะไรเหลืองเหลืองเหมือนเก๊กฮวย <laughs> ไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะครับวันนี้ก็เมนูง่ายๆนะไม่ได้เตรียมตัวเพิ่งหายป่วย นะครับไปครับ ชื่นใจจริงๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เมนูหน้าที่ขอกันมาเยอะๆเดี๋ยวมาแล้วต้มยำปลาน้ำใสผมบอกเลยว่าเทคนิคเยอะมาก เจอคลิปหน้าครับ